ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการพาความร้อนในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คราวที่แล้วนี่คุณครูให้นักเรียนดูการทดลองเรื่องการพาความร้อนผ่านตัวกลางที่เป็นของเหลวมาแล้วนะคะสำหรับในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนมาดูการทดลองเรื่องของการพาความร้อนผ่านตัวกลางที่เป็นแก๊สนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะคุณครูได้ตั้งอุปกรณ์ในการทดลองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ในการทดลองเราก็จะมีขาตั้งนะคะสองข้างด้านข้าง ส่วนตรงกลางนะคะ คุณครูได้ตั้งเทอร์โมมิเตอร์ไว้2อัน นะคะ อันแรกนะคะ จะมีพู่กระดาษติดไว้ให้เห็นว่า อยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนอันบนก็จะอยู่เหนือพู่กระดาษมานิดนึง นะคะ ด้านล่างก็จะมีตะเกียงแอลกอฮอล์ นะคะตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุณหภูมิในห้องเรียนของเรานะคะณขณะนี้นะคะวันนี้วันที่ 4 นะคะมกราคม 2564 นะคะสวัสดีปีใหม่สำหรับนักเรียนทุกคนด้วยนะคะตอนนี้อุณหภูมิห้องของเรานะคะทั้งเทอร์โมมิเตอร์ทั้ง2อันเลยนะคะ จะเห็นว่าอยู่ที่นะคะ24 องศาเซลเซียสอากาศกำลังเย็นสบาย นะคะไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะคะเย็นกว่าห้องแอร์อีกนะคะ ทีนี้คุณครูนะคะจะเริ่มทำการทดลองนะคะ โดยการที่เราจะจุดตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะเสร็จแล้วเราจะมาดูว่าอุณหภูมิของเทอร์โมมิเตอร์นะคะทั้ง2อันเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะโดยเราจะจับเวลานะคะทุกๆ30วินาทีนะคะคุณครูก็ได้ทำตารางบันทึกผล ไว้ให้นักเรียนดูคร่าวๆแล้วเราจะจับเวลากันทั้งหมด3นาทีด้วยกันนะคะ นะคะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มจุดตะเกียงให้นักเรียนดูนะคะว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ30วินาทีจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่รู้วันนี้ไม้ขีดจะจุดติดง่ายเหมือนวันก่อนหรือเปล่านะคะ ใช้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะตะเกียงแอลกอฮอล์ของเรานะคะก็ ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราเริ่มจับเวลาเลยค่ะ30วินาทีนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น นักเรียนจะเห็นว่าพู่กระดาษเป็นไงคะมีการสั่นเล็กน้อยใช่ไหมคะ มีการสั่นด้วยไม่ใช่คุณมือคุณครูไม่ได้สั่นนะคะเนี่ย ตัวของ พู่กระดาษนะคะมีการสั่น แสดงว่าแน่นอน จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับอากาศบริเวณของพู่กระดาษใช่ไหมคะ ผ่านไปแล้ว30วินาทีนะคะ ก็เป็นไงคะอุณหภูมิ โอ้อยู่ที่40องศาเซลเซียสนะคะคุณครูจะบันทึกที่ปลายด้านล่างนะคะ40องศาเซลเซียสนะคะบันทึกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนด้านบนอยู่ที่เท่าไหร่คะ อยู่ที่30เท่าไหร่เอ่ยไม่ถึง30เนาะ20เท่าไหร่คะ28องศาเซลเซียสนะคะ28องศาเซลเซียส ตอนนี้คุณครูก็ได้บันทึกผล เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาจับเวลากันต่ออีก30วินาทีตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว3พูดไปพูดมานี่คือเวลาผ่านไปเร็วมากนะคะตอนนี้อยู่ที่52องศาเซลเซียสนะคะปลายด้านล่าง ปลายด้านบนอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ยังคงอยู่ที่29ขึ้นมานิดนึง นะคะขึ้นมานิดนึง29องศาเซลเซียสนะคะ จับเวลาต่อค่ะ อีก30วินาทีนะคะ เวลานี้เดินไปเร็วมากเลยคุณครูพูดไปนี้ก็ผ่านไปแล้ว ใกล้จะถึงครบอีก30วินาทีแล้วนะคะ การทดลองเมื่อครั้งที่แล้วนี้นักเรียนสามารถทำเองที่บ้านได้นะคะในเรื่องของการพาความร้อนที่ตัวกลางเป็นของเหลวนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ในห้องวิทยาศาสตร์นิดนึงก็วันนี้คุณครูก็จะทำให้นักเรียนดูนะคะ ครบแล้วนะคะ30วินาที นะคะตอนนี้ก็จะอยู่ที่52เหมือนเดิมไหม โอ้มีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ มีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย ด้านบนมาดูด้านบนกัน29เนาะเหมือนเดิมนะคะ29เหมือนเดิม นะคะ จับเวลาต่ออีก30วินะคะ อ๋อครบแล้วโอ้โหพูดไปก็เร็วอีกแล้วนะคะ30วิแล้วตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย อุณหภูมิลดลงนะคะเนี่ย เหลืออยู่ที่48องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิด้านบนอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย ลดลงมาแล้วเหลืออยู่ที่28นะคะ28นะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า โอเค ใกล้จะถึงนาทีที่ถัดไปแล้วนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิกำลังเริ่มเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว อยู่ที่50 60แล้วค่ะ60นะคะ60นะคะ ด้านล่างเป็นเท่าไหร่เอ่ย โอ้โหอุณหภูมิเริ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะเป็น32องศาเซลเซียสนะคะ จับเวลาต่ออีก จะครบหมดเวลาแล้ว เรากำลังจะทำการทดลองเสร็จกันแล้วเรียบร้อยนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย อุณหภูมิลดลงมาอีกแล้วนะคะเนี่ย เหลืออยู่ที่50เท่าไหร่คะ58องศาเซลเซียสนะคะ ดูเทอร์โมมิเตอร์ด้านบนนะคะ อยู่ที่31องศาเซลเซียสนะคะ โอเคสำหรับการทดลองนี้จบแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตดับตะเกียงนะคะทีนี้เทคนิคในการดับตะเกียงนิดนึงเผื่อนักเรียนได้มีโอกาสไปใช้อุปกรณ์ทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะให้เราใช้ฝาเนี่ยครอบมันลงไป แล้วก็ ฝาออกนี่นะคะทำไมต้องเอาครอบเสร็จแล้วต้องเอาออกก่อนเพราะว่าตัวของ หัวตะเกียงเนี่ยมันทำจากกระเบื้องนะคะถ้าเราครอบไว้นานๆเนี่ยมันจะมีความร้อนเกิดขึ้นกระเบื้องอาจจะแตกได้เราต้องครอบเสร็จแล้วเอาออกแล้วค่อยเอาครอบกลับไปใหม่นะคะ เอาทีนี้เรามาดูผลการทดลองกัน นะคะ นักเรียนนะคะนักเรียนจะเห็นว่า อุณหภูมิที่ปลายด้านล่างเนี่ย นะคะจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าด้านบน นะคะแน่นอนอยู่แล้วเนาะเราอยู่ใกล้ กับไฟใช่ไหมคะมันก็ต้องร้อนกว่าแน่ๆนะคะทีนี้ สิ่งที่นักเรียนสังเกตที่คุณครูให้นักเรียนดูตั้งแต่แรกก็คือในส่วนของพู่กระดาษนะคะพอเมื่อเราจุดตะเกียงเนี่ยมันเกิดการขยับสะบัดนะคะแสดงว่า ถามว่าไฟเนี่ยมันอยู่ติดกระดาษไหมคะ ไม่ได้อยู่ติดกระดาษถูกไหมนะคะไฟมันไม่ได้อยู่ติดกระดาษแต่ทำไมกระดาษถึงขยับ นะคะอะไรที่มันเป็นตัวไปขยับกระดาษคะ ตัวที่ไปขยับกระดาษก็คืออากาศถูกไหมคะในอากาศเนี่ยมันเป็นสารหรือเป็นสสารชนิดหนึ่งเป็นสสารที่เราไม่มองไม่เห็นแต่มีอยู่จริง เหมือนอะไรเหมือนความรักไหมมองไม่เห็นแต่มีอยู่จริงเล่นมุกนิดนึงนะคะก็คือ นะคะอากาศเนี่ยมันมีอยู่จริงแต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยมองไม่เห็นนะคะทีนี้ ไฟเนี่ยนะคะหรือความร้อนเนี่ยนะคะ เมื่ออากาศเนี่ยนะคะมันเป็นสารชนิดหนึ่งเนาะมันมีอนุภาคนะคะเมื่ออากาศเขาได้รับความร้อนนะคะ เหมือนเราอะเวลาเราเจอความร้อนเราก็อยากจะเป็นไงคะอยู่ห่างๆกันอากาศก็เหมือนกันมันจะเกิดการขยายตัวหรือว่าเกิดการกระจายตัวออกนะคะทีนี้การที่อากาศเนี่ยมันเกิดการขยายตัวหรือกระจายตัวออกเนี่ยเมื่อมันขยับที่เป็นไงคะมันก็ส่งผลให้พู่กระดาษมันเป็นไงเกิดการขยับด้วยเหมือนไปดันพู่กระดาษทำให้พู่กระดาษมีการขยับเขยื้อนได้ นะคะ ทีนี้พอเมื่อพู่กระดาษขยับเขยื้อนแปลว่า อากาศมีการเคลื่อนที่ทีนี้อากาศมันเคลื่อนที่อากาศที่อยู่ตรงบริเวณตะเกียงเนี่ยมันได้รับความร้อนมันเก็บเอาความร้อนจาก ตะเกียงจากความร้อนที่เปลวไฟที่ตะเกียงขึ้นไปนะคะแล้วมันก็ลอยขึ้นไปด้านบนพอมันลอยขึ้นไปด้านบนมันมาสัมผัสกับอะไรคะกับเทอร์โมมิเตอร์ถูกไหมคะคุณครูเคยบอกแล้วว่าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันใช้หลักการของการขยายตัวของวัตถุเมื่อเจอความร้อนใช่ไหมไอ้เจ้าแอลกอฮอล์ที่อยู่ในเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันก็จะเกิดการขยายตัวทำให้ ขีดบอกอุณหภูมิเนี่ยมันมีระดับที่สูงขึ้นถูกไหมคะ แน่นอนด้านล่างนะคะอุณหภูมิที่อยู่ด้านล่างมันก็จะต้องสูงกว่าด้านบนอยู่แล้วเพราะว่า อากาศที่มัน ขยายตัวขึ้นไปเนี่ยมันสัมผัสได้ก่อนแต่ถามว่าเมื่อผลการลองผ่านไปเรื่อยๆ ปลายด้านบนก็สามารถรับความร้อนเพิ่มขึ้นได้เช่นเดียวกันไหมเช่นเดียวกันนะคะแต่อาจจะยังไม่ได้ร้อนเท่านะคะเพราะระยะห่างของตะเกียงกับตัวของเทอร์โมมิเตอร์มันก็ห่างกันพอสมควรนะคะห่างกันคุณครูตั้งอยู่ห่างกันจากปลายด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ25เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ก็มีข้อสงสัยว่าอ้าวทำไมอุณหภูมิมันมีการขยับขึ้นขยับลง เริ่มแรกเนี่ยมันขึ้นสูงปี๊ดเลยแล้วทำไมมันลดลงมาได้นะคะ การทดลองนี้ถามว่าจริงๆแล้วคุณครูควบคุมตัวแปรได้ไม่มากพอหมายความว่ายังไง ก็คือในห้องปฏิบัติการเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะเป็นห้องปฏิบัติการในระบบปิดก็คือเราจะต้องปิดหน้าต่างปิดประตูเพื่อไม่ให้มีปัจจัยภายนอกมาสัมผัสมาเปลี่ยนแปลงผลการทดลองของเรานะคะแต่เนื่องจากการทดลองนี้คุณครูเนี่ยอยู่ในห้องปฏิบัติการที่มีการเปิดหน้าต่างคุณครูเปิดหน้าต่างไว้นะคะเพื่อให้รับแสงสว่างแล้วรับอากาศภายนอกเนาะมันก็เลยมีผลในช่วงที่ นาทีในวินาทีที่90นะคะในวินาทีที่120เนี่ยอุณหภูมิมันมีการลดลงเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า นะคะอากาศที่อยู่ด้านนอกเนี่ย มันเข้ามาก็คืออากาศที่อยู่ บริเวณตะเกียงเนี่ยมันเกิดการขยายตัวแล้วก็ลอยตัวสูงขึ้นไปเห็นไหมคะมันลอยตัวสูงขึ้นไปทีนี้พอมันลอยตัวสูงขึ้นไปบริเวณที่อยู่ตรงกลางเป็นไงคะ อากาศไม่มี เนาะเหมือนมันลอยขึ้นไปบริเวณที่ อากาศที่อยู่ในตะเกียงเนี่ยมันลอยขึ้นไป ทำให้อากาศด้านบนเนี่ยมันร้อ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 นลอยไปปุ๊บบริเวณนี้มีอากาศอยู่ไหมคะไม่มีแล้วกลายเป็นลักษณะเหมือนสุญญากาศนะคะไม่มีอากาศดังนั้นอากาศที่อยู่บริเวณรอบข้างมันจะเป็นไงคะ มันจะไหลเข้ามาแทนที่ นี่คือปรากฏการณ์เดียวกับที่การที่ทำให้เราเกิดปรากฏการณ์ของลม นะคะลมมันจะพัดเข้ามานะคะมาอยู่ตรงกลางทำให้เทอร์โมมิเตอร์ของเราเป็นไงคะอุณหภูมิมันต่ำลง นะคะอุณหภูมิมันต่ำลงแต่พอสักพักอุณหภูมิมันเป็นไงขึ้นมันเพิ่มสูงขึ้นได้ เพิ่มสูงขึ้นได้เพราะอะไรเพราะว่าอากาศเย็นเมื่อกี้ที่มันเข้ามาแทนที่มันเป็นไงมันก็ได้รับความร้อนจากตะเกียงถูกไหมคะมันก็มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นได้เหมือนกับการเกิดลมบกลมทะเล นะคะ ลมบกเกิดเวลาไหน อ่ะชาวประมงเขาจะไปหาปลาในเวลาไหนคะ เขาจะออกเดินเรือก็คือในเวลากลางคืนถูกไหมคะในเวลากลางคืนเดี๋ยวคุณครูอธิบาย เป็นภาพนิดนึงนะคะ อันนี้สมมุติว่า ด้านนี้เป็น เกาะเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนพังฝั่งปากกาแป๊บนึง ด้านนี้เป็นบกนะคะ ฝั่งนี้เป็นน้ำเป็นทะเลนะคะ สมมุติว่าเป็นเวลากลางคืน และ กลางคืนต้องมีอะไรมีพระจันทร์ใช่ไหมคะ กลางคืนก็จะมีพระจันทร์ ทีนี้กลางคืนเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าชาวประมงเนี่ยเขาจะออกไปหาเดินเรือในเวลากลางคืน โดยเฉพาะสมัยก่อนคือสมัยนี้โอเคมันจะกลางวันกลางคืนไม่สำคัญเพราะมันมีอะไรมีเรื่องของมอเตอร์มีเรื่องของการใช้เครื่องยนต์เข้ามาเกี่ยวข้องแต่สมัยก่อนเนี่ยเรือที่เขาเดินออกไปเนี่ยเขาจะต้องใช้ ลมในการพัดคือต้องเป็นเรือใบถูกไหมคะในการพัดให้เรือมันเดินออกไปได้ทีนี้ชาวประมงเนี่ยเขาก็จะต้องเดินเรือ โดยการที่จะต้องออกในเวลากลางคืนเพราะว่าในเวลากลางคืนเนี่ยจะเกิดลมบกเกิดขึ้น นะคะจะเกิดลมบกลมพัดมาจากทางบก แล้วทำไมลมมันถึงสามารถเกิดพัดมาจากทางบกได้นักเรียน มันเกิดจากคุณสมบัติระหว่างดินกับน้ำเนี่ยที่มันไม่เหมือนกันนะคะในเวลากลางวันเนี่ย แสงแดดเนี่ยจะส่องมาทั้งบริเวณบนบกและก็ในน้ำถูกไหมคะ ทีนี้น้ำเนี่ยลูก จะเป็นตัวที่สามารถกักเก็บความร้อนไว้ได้มากกว่าดิน นะคะน้ำเนี่ยมันจะสามารถกักเก็บความร้อนไว้ได้มากกว่าดินเพราะฉะนั้นในเวลากลางวันเนี่ย แดดก็จะส่องมา น้ำก็จะเก็บกักความร้อนไว้ ดินก็จะเก็บกักความร้อนไว้เช่นเดียวกันแต่พอมาถึงเวลากลางคืนปุ๊บตะวันตกดินและดวงอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะเวลากลางคืนปุ๊บ นะคะไอตัวของน้ำเนี่ยที่มันเก็บกักความร้อนเนี่ยไว้เนี่ยมันมีการคายความร้อนที่น้อย แต่ดินเนี่ยสามารถคายความร้อนออกไปได้ดีกว่า นะคะออกไปได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นพอตกเวลากลางคืนปุ๊บบริเวณดินเนี่ยก็จะเป็นไงคะ ก็จะมีความเย็น มากกว่าดินก็จะเย็นมาถ้าเป็นกลางคืนใช่ไหมคะดินมันก็จะเย็นกว่า นะคะเย็นกว่าในบริเวณทะเล นะคะเหมือนเมื่อกี้ พอ ตะเกียง มันเป็นไงคะมันมีความร้อนปุ๊บ อากาศ ข้างนอกเข้าไปทำให้ผู้อากาศมันเย็นขึ้นนะคะ อันนี้เหมือนกันบริเวณนี้มันเป็นไงคะมันร้อนน้ำมันร้อนกว่าถูกไหม มันเก็บความร้อนไว้ทั้งวันแล้วอะตอนกลางคืนมันไม่ยอมขยายตัว ทีนี้ความร้อนเนี่ยอย่างที่คุณครูบอกอากาศที่อยู่บริเวณ น้ำเนี่ยมันก็จะได้รับความร้อนจากน้ำในทะเลถูกไหมคะมันก็จะเกิดการขยายตัวลอยตัวขึ้น ขยายตัวลอยตัวขึ้น ทำให้อากาศเย็น ที่อยู่บนบกพัดเข้ามาแทนที่ ทำให้เกิดเป็นลมบกเกิดขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นลมบกจะเกิดในเวลากลางคืนอ้าวในทางกลับกันบ้าง มาดูในส่วนของลมทะเล คุณครูหากระดาษก่อนแป๊บนึง มาดูในส่วนของลมทะเลเมื่อกี้บกแล้วใช่ไหมคะ ปึ๊บทำทะเลทะเลทะเลเวลากลางวันมีดวงอาทิตย์แล้วปึ๊บส่อง ดวงอาทิตย์นะคะ เวลากลางวันเกิดลมอะไรนะลมทะเลใช่ไหมเพราะฉะนั้นชาวประมงเนี่ยก็จะต้องเดินทางกลับมาในเวลาเช้าเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น ลมก็จะพัดพัดพัดให้เรือกลับเข้าหาฝั่ง นะคะชาวประมงก็จะได้ปลาได้ปูได้กุ้งมาขึ้นบนบกกันนะคะ อันนี้ลมทะเลเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะ น้ำเนี่ยลูก มันเก็บความร้อนไว้ดีเสร็จแล้วพอเวลากลางคืนทั้งคืนเก็บไว้แล้วมันก็คายขึ้นมาใช่ไหม คายขึ้นมาข้างบนอากาศข้างบนก็ขยายตัวถามว่าสุดท้ายแล้วน้ำมันเย็นได้ไหมคะน้ำมันก็สามารถจะเย็นได้ถูกไหมน้ำมันก็จะเย็นตัว นะคะพอในเวลากลางวันเนี่ยน้ำก็จะเย็น เสร็จแล้วไอ้เจ้าดินเนี่ย นะคะจากที่กลางคืนมันเย็นเนี่ยพอมันได้รับแสงแดดปุ๊บ รับปุ๊บเป็นไงเลยร้อนขึ้นทันทีเลย นะคะร้อนขึ้นทันทีเลยพอบริเวณดินเป็นไงร้อน เกิดอะไรขึ้นมันก็จะทำให้อากาศบริเวณดินมันเกิดการขยายตัวลอยตัวสูงขึ้น ลอยตัวสูงขึ้นถูกไหมคะเสร็จแล้วเป็นไงคะ อากาศเย็นที่อยู่บนทะเลก็เป็นไงเคลื่อนตัวมาบนบก ทำให้เกิดเป็นลมอะไรคะเป็นลมทะเลเกิดขึ้นเป็นลมทะเลลอยปัดไป เห็นไหมคะ เนี่ยหลักในการพา